สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับ วันเสาร์ที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาขณะนี้ประมาณ สิบสี่จุดสี่ศูนย์ น นะครับ พาชมบรรยากาศโคกหนองนาครูหมานฟาร์มครับ บรรยากาศหน้าฝนนะครับ ข้าวสวยงามครับ ข้าวงามครับแปลงนี้ครับฝนตกลงมาน้ำเต็มคลองครับไส้ไก่เต็มคลองนี่ครับน้ำลงบ่อกบครับถึงบ่อกบ ปล่อยปลาดุกไว้ครับ ลองดูน้ำล้นคลองต้นไม้โตครับน้ำเพชรฉลามน้อยตู้ผักพายครับผักพายบรรยากาศลมรื่นครับหน้าฝนเขียว ฉลามฉลามน้อยน้ำเพชรน้ำเพชรลูกน้ำเพชรฉลามฉลามน้อยฉลามน้อยนี่ครับฉลามน้อยน้ำเพชรฉลามฉลามลูกฉลามเอ้าไม่กลัวไม่กลัวน้ำเพชรน้ำเพชรน้ำเพชรโตเป็นสาวแล้วน้ำเพชรน้ำเพชรน้ำเพชรตู้ตู้โอ้ดูน้ำล้นเลยครับบ่อใหญ่น้ำล้น ตู้ ตู้ลูก ตู้ ตู้ ฉลาม ฉลามน้อย ตู้ ตู้ น้ำเพชรไปไหนลูก น้ำเพชรไปไหน ไม่ไป ไม่ไป ไม่ไปนะ น้ำเพชรนะ เพชรนะ โอ้ย น้ำเพชร ฉลาม ฉลามลูก ฉลาม กลัวครับ กลัว นานๆได้เจอกัน น้ำล้นเลยครับ กับแปลงนี้ก็ หญ้าเยอะเหมือนกัน ข้าวข้าวก่ำขึ้นแซม แตนอะไรมาทำหลังแตน ใต้ แผงโซลาร์เซลล์ ปกติทุกปีจะล้นครับตรงนี้ พอดีเอาดินมาถม ช่วงหน้าแล้งเอาดินมาถมไว้สองสามรถ ปกติตรงนี้จะล้น ครับ ขึ้นหนอนกัน เดี๋ยวต้องมาตัดครับ หนอน สองหน่อ ครับ ต้นยางต้นนี้ล้มน่าจะตาย ล้ม มะม่วง ครับน้ำ ท่วมนะครับ ท่วมต้นยางเนี่ย ครับ รกครับ ไม่ได้ตัดหญ้ารกเลย ครับ ต้นคูณครับนี่ ออกลูกเต็มเลย ครับออกลูกเต็มเลยต้นคูณ งามครับตอนนี้ ครับ สำหรับคลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ